กันมึงกูเห็นมึงลำบากมาโดนมึงไปซื้อ15 บาทพ่อเด้อจะไปซื้อหลายตัว
นั่น
นาน
นั่น
ปู่ว่าซื้อแค่15 บาทก็พอ
ซื้อยังหลายแท้บ่มีเงินแม่
15 บาทก็รวยแล้วบ่ปู
รวยตัวมันถึงเนาะ ลงทุน15 บาทนะลงยังหลาย
ปูย่านหมดทุนหลาย
เอาหน่อยๆเจาะๆเข้มๆมัน
ซื้อแค่ 15 บาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC นะคะ ค่ะท่านผู้ชมมือนี่นะคะแอดเดินทางมาที่ตำหนักปู่ผ้าขาวผมยาวนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดก็บ่ได้มาตามตัวเลขแนวทางปู่นะคะ สำหรับงวดวันที่แนวทางวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนี้มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าปู่ขาวผมยาวเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางฝาก FC นะคะ ปูสวัสดีจ้า
มาหยังหัวแดง
มาหาปูละปู
เลขกูบ่ถือมึงแลนมาหยัง
บ่ได้มาหาปูเนาะ
ความหวัง
ความหวังของในโลกมนุษย์เราเหรอ
มันเป็นความหวังนะปู
ครับ ความหวังของเฮาบัดถือมาบัดโอ้ยสบายแน่กูไข้แน่ผะว่า แต่ยามบ่ถือแล้วลูกบาดนี่หัวหยองไป
โอ้ยกูสิได้กินหยังเนาะติ
ตามระเบียบ บอกกับมอยๆที่เท่าเดี๋ยว บอกแบบบ่มีแห้งแม่มึงเข้าใจแล้วบ่
งานเข้าใจ
กูชินแล้วนี่เรื่องนี้
มาได้ผัวกับเมียบอกกับบ่ม่วนดิ
เอ๊ะ
บ่
ขอโทษ
อันปน
อ่ะฝากนะตาฝากจังเลยนะ
เดี๋ยว ปนป่าเคยแซ่บกับกายกลับกลายเป็น
จางเข้มไปนั่นแหละติ
สารพัดนี่เดี๋ยว บ่เผ็ดก็เป็นเผ็ดไปทั่วละเดี๋ยว
ก็เฮ็ดคือเก่าติปู
อย่ามึงปนกันเก่าอะละ เลขบ่ถือเลยผิดกัน
ปนถ้วยเก่าแต่ว่ารสชาติว่าคือเก่าบ่ปู
บ่คือแล้วเสียเงินเลขเนาะ แม่นมานั่ง ผู้บ่ถือบ่อีหล่ะ
จ้าแม่นปู
เอาเสียเงินเลขเนาะผัวกับเมียเหลียเบิ่งหน้ากันบูดอุ้มตึงจริงๆอยู่กูก็กูอังคือกันแหละ บ่น่าบูดยังได้เพราะว่าเลขบ่ถือเนาะ บ่
อย่าเว้าหลายพร้อมพุ่นแล้วเมื่อนั้น
บ่ว่าจะเว้าหลายเลขออกมา62นี่กะ เลขกูบัด92บาทนี่กูก็เลยชิน
เอาของปูให้92กลับหัวอีกแล้วตอนนี้ปู
มันกลับหัวแล้วก็บ่ได้เงิน
เลขปูกลับหวย
โอ้บ่ได้มาเนาะปู่ผมบ่ได้มาโดนแล้ว
ถ้าแม่นผู้ใดกลับก็ได้ตอนนี้
มาจัง
บ่ได้มาสองงวดบ่สองงวดหรือสามงวดบ่ได้มาเลยเนาะ
เขาก็ถือกันอยู่ได้ล่ะเลขมัน ของกูมันหันนั่นนี่แหล้ว
จ้าคันปูหันหัวลงหัวขึ้นนี่ได้ละปู
เพิ่นก็ว่า9กับ6ตัวเดียวกัน บ้านนี้ของปูมันเห็นเด็กน้อยมาอยู่น้ำสองเด็กน้อยมาหาเขาให้กินสองคนปูแล้วบอกมันสิบ่มา92บ่ปูว่า มันก็เลยกลับกลายมาเป็น62เลย
คันผู้เพิ่นสลาดเพิ่นถือคือเก่า
เขาก็โทรมาหาอยู่ซุ่มนั่นน่ะซุ่ม เขาใดเขาก็แวะมาหาอยู่เขาก็ถืออยู่อีพอว่าซั่น
อืม
ซุ่มหนึ่งอ่ะมันมีเลขปูปล่อยออกไปบางหนึ่งมี20กับ83เลขสองตัวนั่นน่ะ ครับมันเอา บักศูนย์มาใส่สามน้ำซะ
ซับชื่ออยู่หัน
ครับมันซื้อ20 30เขามาถือเฉยแหม
โอ้ปูให้02กับ38
กับ 83
กับ 83เพิ่นก็ได้เอา
เนาะ
03
เพิ่นเอามา
เพิ่นซื้อเพิ่นก็เลยซื้อ
เสียงกัน
เขาเจ้าก็เลยซื้อ20แล้วก็30นั่นแหละ
จ้า
เขาก็ได้อยู่ด้วยล่ะ
ผู้ดวงดี
เพิ่นแนมทางเลขปู
แมนแมน
แสดงว่ามันเจงอยู่พวกนี้มันแนมทางกูถือแล้วเคียงไปใช้ก็ดึงถือ
เฮาแนมให้
ถือสองมันใครที่หำ
ประสบการณ์หลาย
อันเลขสามตัวบนบันห้าอัน375บันดึงลงมาถือสามตัวเสยเมีย
แม่นแม่นเลขปูหันเพิ่นให้เพิ่นให้
เจ้าซื้อแบบเซียนนี่หลี
เขาเจ้าซื้อเอาเขาเจ้ามาซื้อ520 530ถือเฉยกูก็เงินคือกันล่ะดึงยังไงก็ดึงแม่นเด้อ
บุญเพิ่นปู
แต่โตปูก็ยังว่าปูว่าเลขปูบ่ถืออยู่แล้ว
เขาถือติปู
เขาถือเฉยแล้ว บ่ถือจะไม่น้อยนี่ล่ะงวดนี้ถืองาม เราบ่เอาเด้ มันก็
ป้าตั้งแต่มาหาปูของก็ได้ยินว่าแม่น้อยบ่ได้
มันก็ได้ยิน
ของก็ได้ยิน
เราเผลอ เราบ่หัน92
อ๋อบ่หันหัว
เถื่อเราหันเถื่อนี้เราบ่ได้หัน
แต่ว่ากับของก็ได้ยิน
แม่น้อย
เราเองว่ามึงสิว่า92มึงก็บ่ว่ามึงยังมา62อยู่เดียว
แม่นอยู่จ้าแม่น
มีแห้งว่าหำมันก็เลยกินเฮาแซกไม่ใกล้ๆนี่ล่ะ
มันก็ได้ยินว่าแม่น้อยบ่ได้เงินงวด
งวดของก็ได้ยินงวดนี้งวดบางนึง
มาแตะกี้แม่น้อย20,000
อันที่ว่าออก605เราก็ได้อยู่นี่ล่ะ
นั่น
กับ903อันนั้นนึงนะไอ้โตตรงๆเลยเงาก็ซื้อเอาไปเบิ้งแล้วว่าให้เอาไปเบิ้งเลยสิแม่นี่ดี
ปูให้ไปฮอดหมองเผาเจ้าพ่อหนูพุ่นตัว
มันออกกันซื้อก็ได้เงินแต่เนาะปู
ก็มีเท่านั้นแหล้ว
กันบ่ซื้อจังค่อยบ่ได้เนาะ
อืม
มื้อนี้เพิ่นได้เลขหยังแน่นอนนี่คุณนายลำไยนี่
เพิ่นได้งามๆตัวเพิ่นบ่ได้หลายตัว
โอ้เป็นงามอีหลีนี่ แต่ว่ากำลังเบิ่งว่ามันสิเป็นตัวใด แต่ว่า07นี่คักแล้วล่ะปู
แจม
ก็จักแล้วมันก็สิงามตัวเขาเอามาเฮ็ดไป
ศูนย์นี่ชัด
ตดบ่ได้เหยไปบาง
ซุ่มนี่ก็สิได้หันหัวอีกนิดนี่ปูเนาะ
หันตัวใด
จักแล้วซุ่มเหมือนเลี้ยงไหลสายทั้งเทิง
ทั้งเทิงนี่ก็หันลงไปก็สิบ่แม่น909อีกบ่
นั่นเห็นบ่
มันไปหันยังไดเลยมันมาจังซั่นเนาะ
แม่น
มันบ่เลขบ่ได้เว้าถึงหันมันแหม
ปูบ่ได้บอกหันบ่งวน
แม่นคือปูวาอีหลี909อีหลี
909
มาหัวแดงเอามาของมึงน่ะกันอยากให้กูให้นั่นน่ะ
ฟ้าวกันปูฟ้าวกัน
มึงแล่นมาตายยังคำเด้อ
ด้วยบ่ท่านอัน
909
จะท่านบัดนี้
โอ้ยมายามคำแหงแหงแม่นปู
ยังแม่นบัดนี้
นี่ล่ะห้าน้อยนี่ มายามใดสองเด้งสามเด้งตัวมาหาปู
สิตามดิ่งดอกบ่ฮู้นำกูบ่ซื้อเลข บัดนี้ว่าอีพ่อคือบอกบ่ม่วนกูก็บอกจังซี่จะได้เด้อล่ะ ผู้ใดเข้าใจก็อยู่ได้
ผมก็ว่าให้กันล่ะมาได้ก็ว่าจังซี่
กูบ่อ้อมค้อมไผเด้กูก็เว้าตรงๆโลด
ตรงเลย
โอ้ชินปูละปู
ตรงตรงๆสิ้นพอแห้งแล้วดิสิ้น
แหงดาแหงมิโศก
คันเพิ่นด่าไผผู้นั้นมีโศกเด้อ
จักแล้วจักไปสิโชคหลายโชคน้อยกูก็บ่ฮู้นำไผละของมัน วันแม่มันที่เด็ดรถคันลำไรน้ำคน
โอ้ยนี่ล่ะ
ปูคือ
อันนี้เด็ดนะปู
ฟันเด็ดๆเลย
เด็ดเลยสามตัวตรงรถ
วันนี้ฟันขาดขาดๆเลย ปูเขียนให้กับมือเด้อนี่พี่น้องเอาบัดนี้ก็ให้ปูคือเก่าแล้วนี่ก็ได้
งามคักงามคัก
เอาชัดๆรถบ่ต้องอ้อมค้อมกันดอก มันซีเรียสบ่กระดอกกระเดือด
ปูเอาตรงๆเลย
502 606 07 15
สาธุสาธุ เขียนให้กับมือเลย ตรงใจเป๊ะ
คันมันออกคือวังหนึ่ง <laughs> เขาจับใส่กันถูกเสยดิ
ผู้เพิ่นซื้อ
เดี๋ยวผู้เพิ่นนั่นเพิ่นก็สิจับใส่เองคือเก่าล่ะปู
อ้าวคันมันมากคือกับวังหนึ่งนี่มันบ่งวดวังหนึ่งปูให้20
ปูเขียนให้เองกับมือเลย
3แม่นบ่
เขียนให้แล้วปู
มันมาออก ดึงศูนย์มาใส่สามถือเฉยไหม
502 6
ผู้เขาเจ้าเซียนเขาเจ้าประสบการณ์หลายเขาเจ้าอาจจะ
อันนี้ถือแล้วงวดนี้ถืออีกแล้วเด้
ถึงอีกแล้วน้ำปู
ถือแล้วสองเด้ง
อันนี้
มากหลายเด้ง
นั่นสองเด้งสองเด้ง
สองเด้ง
อีกแล้วเด้อ
สองเด้งแล้วว่าปูว่า
สองเด้งแล้ว
อยากฮู้บ่อีนาง
จ้า
อ้าวกูบอกว่ามึงตรงๆรถงวดนี่
จ้า
จับตาเบิ่งเลขสองตัวนี่มีสองปองนั่นล่ะมันเฮี้ยงกันอยู่ที่เลข
มันเฮี้ยงอยู่
มันเลี่ยงกันอยู่นั่นนี่เออถือแล้วเนี่ยน่ะ
นั่น
นั่น
0175
0175
ปูว่ามันเฮี้ยงกันอยู่
แมนนั่น
โอ้ปูให้ปริศนา
แมนแมน
เฮี้ยง
มันเลี่ยงกันลงไปนี่แล้วแม่เนี่ยมันก็ปึกจานน่ะ
นั่นเห็น
01กับแมน75กับแมนเลขมันอยู่
จังซี่เดปู
บ่เป็นบ่ได้
นั่น
เป็นไปบ่ได้
เป็นตัวตรงไปยังสั่น
จ้า
715
นั่นสิเว้ากันเอาแล้วบัดนี้
ปูว่าแล้ว
เอา
เดี๋ยวปูบอกว่า
ตามที่จิตจีของมันมึงนึงมันไปมาคล้ายๆกัน
มาจังซี่ว่าซั่นปูว่า
มันเป็นยังสั่นเด้อ
มันสิเป็นเจ็ด
ปูครับมันสิลงมาจังซี่บ่ปู
ครับ
นั่น
คันเป็นคือวันหนึ่งที่ปูเขียนให้
แต่มันเป็นคืองวดบางหันมันสิมาเป็นคือปูเว้านี่แหละแต่เป็นจะมันออกตัวตรงไปเลย
คันสั่ง
มันคืองวดวงหนึ่งมันสิลงมาจังซี่เนาะปูเนาะ
สิซื้อจักบาทก็
ปูจะให้ซื้อจักบาทครับปู
กันมึงกูเห็นมึงลำบากมาโดนมึงไปซื้อ15 บาทพ่อเด้อจะไปซื้อหลาย
นั่น
ปู่ว่าซื้อแค่15 บาทก็พอ
ซื้อยังหลายแท้บ่มีเงินแบบ
15 บาทก็รวยแล้วบ่ปู
รวยตัวมันถึงเนาะลงทุน15 บาทนะลงยังหลาย
ย่านหมดทุนหลาย
เอาหน่อยๆเจาะๆเข้มๆมัน
เอาหน่อยๆจะเจาะเข้ม
ปูว่าพี่น้องเอ้ย
ซื้อแค่
ปูเขียนให้กับมือเลยเด้อนี่
ทุกคน
โชคดีโชคดี
อย่าลืมล่ะคันออกมาห้องอีกเด้อมึงอีนี่
ๆห้องแล้วค่ะปูจะถือไหมค่ะ
บุ้ยจัน
15 บาทซื้อได้ปู
ซื้อได้
เอาลงทุนเท่านี้นึงเนาะ
จ้า
แม่นบ่ครับ
ครับ
ลงหน่อยๆได้หลายอยู่ดิ
แม่น